GoNoGuide ทำอะไรถึงสามารถมาเที่ยวได้นานๆ อยากเริ่มต้นบ้างต้องทำยังไง ก่อนอื่นเตือนไว้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ how to แบบ step by step อะไรเหมือนที่ออฟเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องวีซ่านะครับ ก็เป็นการมาเล่ามาแบ่งปัน คือสิ่งที่พวกเราทำเนี่ย คือจริงๆแล้วไม่มีใครสามารถเลียนแบบใครได้ ถึงจะบอกหมดทุกช็อต ก็ไม่มีใครสามารถเลียนแบบเราได้ เพราะว่าแต่ละคนก็จะต้องมีหนทางของตัวเอง มาตามแนวทางของตัวเอง แต่ว่าเราสามารถให้แนวคิด แล้วก็สามารถเล่าให้ฟังได้ ซึ่งหัวข้อคล้ายๆอย่างนี้คงจะมีอยู่เรื่อยๆ แล้วแต่ว่าอยากพูดเมื่อไหร่ ครับ แล้วก็วิดีโอตรงนี้นะครับ เปิดใจ GoNoGuide เริ่มได้อย่างไร ทำเพื่ออะไร ซึ่ง เราได้พูดไปตั้งแต่ พฤศจิกายนปี 2018 แน่ เกือบ 3 ปีแล้ว อันนั้นก็คือ เป็นคนละโมเมนต์กับตอนนี้ มันยังมีอุปสรรคอะไรหลายอย่างมากตอนนั้น เรากำลังอยู่ในช่วงที่มาท่องเที่ยว เพราะว่าเป็นช่วงโควิดระบาดใช่ไหม แล้วก็เรากะจะอยู่ ถ้าเป็นไปได้อะกะจะอยู่เป็นปี อาจจะประมาณปีหนึ่ง ซึ่งอาจจะน้อยกว่าหรือมากกว่า ก็แล้วแต่ความ เขาเรียกว่า <laughs> ความไหวของพวกเรา ซึ่งวันที่พูดก็เพิ่งจะอยู่ประมาณ 70 วัน ก็ยังพูดได้ไม่เต็มปากว่าจะอยู่ถึงปีได้หรือเปล่า ครับ ก็เลยไม่ได้ฟันธงว่าจะอยู่ถึงปีไหม แต่ว่าตั้งใจว่าเป็นแบบนั้น เพราะว่าถ้ากลับไปตอนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรดี แล้วก็ต้องจ่ายค่ากักตัวแสนแพง ก็เอาเงินมาเที่ยวดีกว่า ก็คือถ้าไม่ได้เป็นเพราะว่าช่วงโควิดเนี่ย พวกเราก็คงไม่ได้ตัดสินใจทำแบบนี้ แล้วก็ บังเอิญว่าตัวเองเนี่ยก็ได้ปลดเปลื้องภาระอะไรบางอย่าง ซึ่งถ้าเป็นช่วงเนี่ย อย่างเช่นที่พูดวิดีโอ ที่เปิดใจ GoNoGuide เนี่ย ตอนนั้นอ๊อฟยังมีภาระอยู่ อ๊อฟก็ไม่สามารถทำแบบนี้ได้หรอก อย่างมากเราก็มาเที่ยวกันได้แค่ปีละครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณ 30 วัน มากที่สุด 40 วัน แต่ตอนนี้เราก็ปลดเปลื้องแล้ว เราก็สามารถทำได้อย่างที่เราฝัน แต่กว่าที่จะได้ทำเนี่ย กว่าที่จะสามารถมีศักยภาพทำได้ และกว่าที่จะได้ทำเนี่ย เป็น 10 ปี กว่าจะมาถึงตรงนี้ ก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรที่ง่ายดายอย่างใจคิดคือ เวลาเรามาเห็นใครที่ คือเราก็ไม่ได้บอกเราประสบความสำเร็จนะ พูดไว้ก่อน <laughs> คือเราแค่ ในที่สุดเราก็สามารถได้ทำในสิ่งที่พวกเราฝันมานาน เท่านั้นเอง คือบางทีมาเห็นภาพตอนเนี้ยก็มองว่าเขาโชคดีจังเลยเนาะ ได้มาต่างประเทศตั้งนาน ทำได้ไง เราคงทำไม่ได้หรืออะไรเงี้ย ก็อาจจะคิดแบบนั้น แต่ก็คือนั่นคือมองที่จุดล่าสุดแล้ว แต่ว่าถ้ามองย้อนหลังกลับไปจริงๆ คือผ่านอะไรมามากมายกว่าจะมาถึงตรงนี้นะครับ ไม่ใช่คิดว่าอยากจะทำก็ทำได้เลยหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ในรอบนี้พวกเราก็มีลงวิดีโอหลายๆอย่างเกี่ยวกับการรีวิวการเที่ยวในครั้งนี้ของพวกเราก็จะมีอยู่หลายคนเหมือนกันที่เขาก็ถามอย่างเช่นว่า ทำ YouTube เนี่ยมีรายได้มากพอจะมาทำแบบนี้ได้เลยหรือว่าทำได้ยังไงหรืออะไรประมาณเนี้ยซึ่งเราก็กระอักกระอ่วนใจนิดนึงก่อนจะมาพูดเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะทำได้ คือถ้าอยากจะทำจริงอ่ะได้ทุกคนแน่นอนแต่ว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แล้วก็พูดเรื่อง YouTube ก่อนคือเอาก็พูดมาตั้งนานแล้วนะ การทำ YouTube เนี่ยมันไม่ใช่ มีรายได้เยอะขนาดนั้นมันได้แค่ค่าขนมนิดหน่อยเท่านั้นเอง ต่อให้ ตอนที่พูดวิดีโอเปิดใจ GoNoGuide นี่รู้สึกจะมีประมาณ 20,000 กว่า sub นะแต่ตอนนี้เกือบ 70,000 แล้วก็มันก็ไม่ได้เยอะขึ้นมากขนาดนั้นคือถ้าเกิดของเรามันเป็นแนว entertain แล้วก็ sub เป็นล้านเนี่ยถึงจะได้เยอะแต่นี่คือของเราทั้งเป็นแนว how to สอนนู่นสอนนี่คนดูน้อยอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่ได้ได้เยอะฉะนั้นจาก YouTube เราก็ ไม่ได้ได้อะไรมากขนาดนั้นพอยาไส้ได้บ้างคือถ้าเรามาเที่ยวแบบนี้นะ ซึ่งมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แล้วเราคิดว่าเราจะเอารายได้ YouTube มาใช้กับตรงนี้นะ บอกได้เลยว่าไม่คุ้มเลยไม่มีใครทำไงคืออย่างมากเขาก็มาถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ไปลงเฟซอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีถ่ายวิดีโอแบบนี้หรอกมันต้องตัดต่อมันต้องมีค่าใช้จ่ายอะไร เยอะมาเอารายได้จาก YouTube ไม่มีทางคุ้ม ก็ถือว่าพูดไปเรื่อยนะครับก็อย่างที่บอกคือมันเป็นการเชิงเล่าให้ฟังมันไม่ใช่ว่ามาบอก step by step ว่าเพื่อนๆจะต้องทำยังไงบ้าง ก็ มีอีกอันนึงที่ว่า แล้วพวกเราทำงานอะไรคือลาออกจากงานประจำมาเพื่อทำอย่างนี้เลยหรือเปล่าอย่างเงี้ย หรือว่าใช้เงินเป็นล้านเลยไหมอันนี้เคยออกวิดีโอไปแล้ว ว่า มาเที่ยวต่างประเทศเป็นปีใช้เงินถึงล้านไหมอะไรเงี้ยไม่ถึงหรอกแต่ของเราเป็นค่าใช้จ่ายของ2คนนะ ออฟคิดว่าน่าจะประมาณ 6-7 แสน แต่ก็อย่าลืมนะว่าอันนี้คือเรื่องค่าใช้จ่ายก่อนอย่าลืมนะว่ามาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้ใช้สิ้นเปลืองหมายถึงว่าถ้าอยู่ในประเทศเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายจิปาถะที่ไม่ค่อยจำเป็นซื้อของบ้าบอสารพัดใช่ไหมครับซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับการกินอยู่เนี่ยสักเท่าไหร่เนี่ยก็อันนั้นไม่ได้ใช้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเดิมที่เราต้องจ่ายตอนอยู่ในประเทศอยู่แล้วค่าที่พักค่ากินค่ารถค่าอะไรสารพัดเนี่ยค่าใช้จ่ายตรงนั้นก็ไม่ได้ใช้ไงมาใช้กับตรงนี้ใช่ไหมฉะนั้น 6-7 แสนเนี่ยมันก็ต้องหักค่า เหมือนกับค่าใช้จ่ายประจำที่เราเคยอยู่ไทยออกไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นมันก็คือเกินมาก็ระดับหนึ่งเอาเป็นว่าต้องหักตรงนั้นออกด้วย แล้วก็ทำงานอะไรลาออกจากงานประจำเลยไหม ที่จะมาทำแบบนี้ก็ไม่เคยทำงานประจำอยู่แล้วที่เขาอาจจะเคยแต่ว่านานมากแล้ว10 กว่าปีแล้วแต่ของออฟนี่ไม่เคยทำอยู่แล้วตั้งแต่ต้น คือเราไม่สามารถมาบอกว่ามาทำแบบนี้สิคือมันไม่มีประโยชน์บ้านจะบอกว่าเราทำอะไรเพราะว่าไม่มีใครทำตามได้อยู่แล้วเพราะว่าต่อให้บอกนะแล้วก็มาทำตามนะไม่มีทางได้เหมือนกัน ฉะนั้นทุกคนต้องทำในหนทางของตัวเองซึ่งแล้วจะเจอแนวทางว่าอ๋อทำในแบบตรงนี้เพื่อความฝันอันนี้ก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันฉะนั้นเราเอาเป็นว่าทำอาชีพอิสระ นะแต่ส่วนว่าจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเพราะว่ามันทำตามกันไม่ได้อยู่แล้ว แล้วก็ถ้าตามหัวข้อจะทำยังไงจะเริ่มต้นยังไงได้บ้างเนี่ย สำคัญที่สุดเลยก็คือเราจะต้องมีความฝันอันแรงกล้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไม่ได้ถึงขั้นว่าจะต้องมานั่งท่องทุกวันหรือว่าไปเขียนอะไรแปะไว้บนเพดานถ้าทำได้มันก็ดีแต่ไม่ได้เคยทำนะ <laughs> เอา แค่ว่าออฟอยากอะนะตอนแรกๆจี้เขาก็ไม่เข้าใจ แล้วก็พอเวลาผ่านไปนานๆก็ยอมรับแล้วก็ <laughs> ตอนนี้บ้าเที่ยวมากกว่าออฟซะอีกอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือออฟก็อยากจะเที่ยวประเทศที่สวยงามอยากจะไปอยู่ต่างประเทศวงเล็บรู้ตัวว่าเราไม่ได้มีโอกาสเหมือนหลายๆคนใช่ไหมที่เขามาเยี่ยมเยียนเขาอยู่กันนานๆได้หรือบางคนถึงขั้นมาแต่งงานหรือมาทำงานอันนี้เราไม่คือเรื่องทำงานนี้ไม่เคยคิดอยู่แล้วขอย้ำไว้ก่อน เดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าก็มาทำงานอะไรสักอย่างที่นี่สิหรืออะไรเงี้ยโอ้ยมันไม่เหมือนกันของเรามันเป็นพวกขี้เบื่อฉะนั้นเราก็ ต่อให้ที่นั่นดีแค่ไหนเนี่ย เราก็ไม่ได้อยู่นานหรอกเราก็อย่างครั้งนี้ที่เรามาเนี่ยเราอยู่มากที่สุดเลยก็คือประมาณ2สัปดาห์เดี๋ยวเราก็เบื่อแล้วเราก็ไปที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราเหมือนหน้ามันไส้เนาะ <laughs> แต่ว่าคิดมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วตั้งแต่10กว่าปีที่ตั้งแต่เด็กแล้วด้วยซ้ำมั้งคือหมายถึงว่าเคยมีโอกาสเคยเฉยๆนะช่วงนั้นเศรษฐกิจดีที่บ้านก็ได้รางวัลที่จะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยได้รู้ตัวว่าตัวเองมีความฝันที่อยากจะไปอยู่ต่างประเทศก็เริ่มตั้งแต่ตอนนั้นแต่สังเกตนะครับว่าผ่านมานานมาก น่าจะเกือบ20ปี ถึงจะได้มีโอกาสทำแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องเป็น20ปีเหมือนกันหรืออะไรอย่างงี้นะไม่ใช่ไม่ใช่คือมันแล้วแต่โอกาสไงของเราโอกาสมันน้อย ทำอาชีพอิสระเนี่ยขอวีซ่าก็ยาก ทำไมอ๊อฟถึงมาพูดวิดีโอวิธีการขอวีซ่าเพราะว่าอ๊อฟขอวีซ่ายากไง อ๊อฟไม่ได้มีหลักฐานอะไรเหมือนกับคนอื่นๆเขาใช่ไหมทำอาชีพอิสระใบ50ทวีก็ไม่มี ดังนั้นเราต้องส่งหลักฐานสารพัดกว่าเราจะได้วีซ่ามา อันแรกคือเรื่องของความฝันนะครับ ถ้ามีโอกาสก็คงจะเจาะลึกเรื่องนี้อีก แล้วก็เรื่องของการบริหารค่าใช้จ่ายอันนี้สำคัญมากเพราะว่าพวกเรานี่ไม่ได้ เขาเรียกอะไร ไม่ได้เป็นคนใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่ตอนมาเที่ยวเนี่ยใช้เยอะนะดูเหมือนจะใช้เยอะนะคือเอาเป็นว่าไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน เพราะว่าอายุก็ไม่ใช่น้อยแล้ว เห็นหน้าแบบนี้อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้ว <laughs> ก็ยังไม่แก่แต่ว่าก็ไม่ใช่น้อยแล้ว ฉะนั้นถ้าบอกว่างั้นก็รอให้เกษียณวงเล็บอ๋อไม่มีเกษียณนะ เพราะว่าออฟทำอาชีพอิสระนะออฟทำงานตลอดชีวิตนะ แต่ออฟก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรไง เพราะว่ายังไงเราทำงานก็ดีกว่าไม่ทำใช่ไหมวงเล็บงานแบบไหนนั่นอีกเรื่องนึงนะ ไม่ใช่ว่าทำงานแบบเข้างานออกงานเป็นเวลาหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็คือออฟทำงานตลอดอยู่แล้ว ฉะนั้นไม่มีการมารอเกษียณ แต่ว่าเอาเป็นว่ารอให้รวยก่อนแล้วค่อยทำไม่ได้หรือ มาตอนนี้สุ่มเสี่ยง เดี๋ยวก็ไม่มีตังค์ใช้หรอกหรืออะไรประมาณนี้ ไม่รู้สิ คืออย่างที่บอกว่าเกี่ยวกับการบริหารค่าใช้จ่าย ฉะนั้นเราก็เตรียมการกันมานานแล้ว คือจำศีลมานาน คือไม่ได้เอาแต่ตั้งหน้าตั้งตาเก็บหรอก แต่ว่าขอแค่เรามีเป้าหมายว่า อนาคตไม่รู้เมื่อไหร่ ไม่ต้องซีเรียสว่าจะต้องตั้งว่าอีกกี่ปี แต่ว่าอนาคตจะทำแบบนี้ คือวิธีการมันจะออกมาเอง แล้ว ไม่ทำตอนนี้จะทำตอนไหน เพราะว่าถ้าไปรออีกสัก10กว่าปี อายุเริ่มเยอะแล้วแล้วค่อยทำเนี่ย สังขารอาจจะไม่ไหวก็ได้ แต่วงเล็บถ้ามาทำตอนนี้แล้วทำไปเรื่อยๆ คือออฟอยากมาอยู่นานๆให้ได้ทุกปี คือแต่อันเนี้ยครั้งเนี้ยเฮฟวี่เป็นพิเศษอยู่แล้ว เพราะว่ามันช่วงโควิด กลับไปก็เสียค่ากักตัว ฉะนั้นเราก็กะจะอยู่เป็นปี แต่ถ้าเกิดไม่มีโควิดเนี่ย เราก็กะว่า perfect ที่สุดของเราเนี่ยน่าจะเป็น3เดือนเว้น3เดือน คือกลับไปพักบ้างอะไรเงี้ย คือตอนที่ประเทศเราร้อน เราก็มาอยู่ที่นี่ <laughs> ตอนที่ประเทศเราอากาศโอเค เราก็กลับไปอยู่ที่ประเทศเรา <laughs> อันนี้คือแค่ กะคร่าวๆ แต่เอาความเป็นจริงแล้วมันอาจจะไม่ได้เลือกได้ขนาดนั้น ก็คือ3เว้น3ก็คือถ้าเกิดเราเที่ยวแบบนี้ไปเรื่อยๆ ต่อให้เราอายุเยอะแล้วเราก็จะเคยชิน ฉะนั้นร่างกายเราก็จะยังไหวอยู่ แต่ถ้าเกิดมาทำตอนอายุมาก เผลอๆก็จะไม่อยากเที่ยวหนักๆแล้ว ซึ่งมันก็น่าเสียดาย จริงๆแล้วเราควรจะได้ทำแบบนี้ตั้งแต่อายุน้อยแล้ว เพราะว่าดูยูทูบเบอร์ของฝรั่งเนี่ย หลายคนเขาก็ทำตั้งแต่อายุน้อยๆ เขาก็ทำได้ เราก็อิจฉามาก เพราะว่าเราเพิ่งจะมาได้ทำตอนแก่ ก็คือแค่ว่าถ้าเกิดเรามีเป้าหมาย เราก็บริหารเงินของเรา แล้วก็มันไม่ได้ใช้เงินเยอะ อย่างที่บอก มาทั้งปี2คนด้วย เดาเอาว่าน่าจะ 6-7 แสน แล้ว บริหารกันยังไง ก็ไล่ดูคลิปของพวกเราไปเรื่อยๆไง ใครตามมาก็จะเห็นว่าเราทำอะไร อย่างเช่นเรื่องกิน กินแต่ของในซูเปอร์มาร์เก็ต จนกระทั่งมีคนบอกว่าทำไมไม่รีวิวกินร้านอาหารบ้าง ก็ต้องถามว่างั้นเอาตังค์มาสิ เพราะว่าร้านอาหารในยุโรปเนี่ยมันแพงอยู่แล้ว ถ้าเราซื้อของในซูเปอร์มาร์เก็ต มันถูก บางทีนะ อย่างพวกร้านอะไรอะ นอมา เอ้ย นอมานั่นมันซูเปอร์ ยอมาอะไรเงี้ย เขาก็แค่เอาเหมือนว่าเอาขนมปังมาวางบนแฮมใส่ผักใส่อะไรลงไป 4 ยูโรแล้ว แต่ว่าถ้าเราไปซื้อในซูเปอร์จำนวนเงินเท่ากันเราได้แบบนั้นหลายอันเลย อย่างเงี้ยซูเปอร์ไม่ว่าประเทศไหนนะ ถูกทุกประเทศ แม้แต่ญี่ปุ่นเองก็ถูก ฉะนั้นกินของในซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละ แล้วก็อีกอันนึงคืออยู่ Airbnb จะเป็นอยู่แบบ private room อยู่ห้องอยู่บ้านเดียวกับเจ้าของแล้วแชร์ห้องน้ำหรือรอบนี้เราอยู่เป็น entire place ก็ดี ก็คือมันจะมีครัวมีเครื่องซักผ้า ฉะนั้นเราสามารถกินของได้หลากหลายขึ้น ก็ทำกินเองในห้องของเราก็ได้ อันนี้ก็ประหยัดก็คือค่ากินเนี่ย ต่อให้เป็นสวิสนะคำนวณมาแล้วอยู่ตั้ง 30 วันยังไม่ถึง 20,000 เลย 2 คนนะ น้อยมาก แล้วก็อีกอันนึงก็คือเที่ยวแต่ที่ไม่ไกลกันมาก เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินทางไกลเนี่ยนะ อย่างบางคนมาทีหนึ่งก็ 7 วัน 4 ประเทศหรืออะไรเงี้ย โอ้เอาแต่ถ้าระยะสั้นมากก็คงไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ถ้าเกิดใครจะมายาวๆแบบเนี้ย แล้วเที่ยวแบบเดินทางไปไกลๆเนี่ยมันจะเปลืองค่าใช้จ่ายมาก ฉะนั้นต้องขอโทษด้วยที่เพื่อนๆหลายคนบอกว่าทำไมไม่มาประเทศนั้น หมายถึงว่าเขาอาจจะอยู่ประเทศนั้นไง แล้วเขาอยากให้เราไปใช่ไหม <laughs> ทำไมไม่มาอันนี้บ้าง เมื่อไหร่จะมาอันนี้หรือยังไงอะไรเงี้ย เมื่อไหร่จะมาออสเตรีย เมื่อไหร่จะไปสวีเดน เมื่อไหร่จะมานอร์เวย์หรืออะไรเงี้ย <laughs> ต้องบอกจริงว่ามันเปลือง <laughs> ฉะนั้นเราก็ค่อยๆเจาะเป็นทีละพื้นที่ อย่างครั้งนี้ที่มาเนี่ยเรายังอยู่ในช่วง 90 วันแรกอยู่ เราก็มีสวิตเซอร์แลนด์แล้ว แล้วก็เยอรมนีซึ่งมันติดกันอยู่แล้ว แล้วเยอรมนีก็ไม่ได้ไปทั้งประเทศก็ไปส่วนที่มันอยู่ติดกับสวิส แล้วก็ค่อยๆกระดึบไปเรื่อยๆ ก็จะประหยัดค่าเดินทางมาก นะครับ ก็เอาประมาณนี้ ถ้าเป็นสมัยก่อนเราก็คงจะพูดอีกว่าต้องวางแผนอะไรเงี้ย ก็ต้องยอมรับจริงว่ารอบนี้ไม่ได้วางแผนเลย อาจจะมีคิดนิดหน่อย แต่เมื่อก่อนนี้ออฟจะจอมวางแผน ก็จะต้องทำมาแบบละเอียดยิบ แต่ว่าก่อนมาของรอบนี้มันงานยุ่งจริงๆ แล้วก็วุ่นวายกับการย้ายบ้าน เพราะเรามีแชร์ใช่ไหมว่าเราก็ขนของทุกอย่างที่เรามี หมายถึงว่าอะไรที่ไม่จำเป็นเราก็ทิ้งหมด เอาเฉพาะของที่เราคิดว่าจำเป็นใส่กระเป๋าใบใหญ่ของเรามา2ใบ ก็คือเราไม่มีบ้านจะอยู่แล้ว ถ้าเรากลับไทยเราก็คือต่อไปจะเป็นชีวิตที่มูฟไปเรื่อยๆ เพราะว่าแต่เดิมก็คือเช่าอยู่แล้ว ไม่ได้ซื้อเป็นของตัวเอง เนี่ยแหละ นั่นคืออีกประการหนึ่งของการบริหารเงิน แล้วเชื่อว่าอีกหน่อยประเทศไทยก็จะเป็นแบบนี้ ฉะนั้นใครที่รังเกียจคนที่เช่าอยู่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ผ่อนบ้านของตัวเองเนี่ย อีกหน่อยประเทศไทยก็จะเป็นแบบนี้ก็คือเทรนด์การเช่า เพราะว่าการซื้อแล้วต้องมาผ่อนทุกปีเนี่ย มันเป็นหนี้แล้วมันก็เสียเงินเยอะมาก ถ้าเราต้องมาเสียเงินกับการผ่อนบ้านเนี่ยเราคงไม่ได้ทำแบบนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ไม่นึกว่าคลิปนี้จะพูดมาได้ยาวขนาดนี้ สุดท้ายนะครับ ก็คือเราต้องตัดสินใจที่จะลงมืออันแรกทวนก่อน อันแรกก็คือฝันใช่ไหม มีความฝันแรงกล้า อันที่2ก็คือบริหารค่าใช้จ่าย อันที่3ก็คือตัดสินใจ หมายถึงว่านี่คือข้อคิดที่ได้จากรอบนี้ เพราะว่าคือมันไม่มีใครที่พร้อมที่สุดก่อนแล้วค่อยจะตัดสินใจมานะ คือตอนที่มาเนี่ยคือไม่พร้อมสุดๆ ไม่พร้อมเลย คือถ้ายังมีภาระอยู่อย่างที่บอกอ่ะ ก็คงยังไงก็มาไม่ได้ เพราะว่ายังต้อง ดูแล แต่ว่าถ้าไม่มีแล้วอ่ะอันนั้นไม่มีแล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่พร้อมอยู่ดี เพราะว่ามันมีเรื่องวุ่นวายต่างๆ และมีความยาก เพราะช่วงโควิดเนี่ย กฎระเบียบในการเข้าประเทศต่างๆของยุโรปเนี่ยมันเปลี่ยนบ่อยแล้วก็เราเป็นแค่คนท่องเที่ยว เราไม่มีใครเชิญเลยฉะนั้นคือคนที่มีคนเชิญเขาก็ยังเข้าได้อยู่แต่เราไม่มีฉะนั้นเราก็ต้องคอยเฝ้าว่าเมื่อไหร่เขาจะเปิดแล้วก็การเดินทางระหว่างประเทศข้างๆกันในยุโรปเนี่ยอาจจะมีกฎระเบียบที่เราไม่รู้ โดยเฉพาะเรื่องที่จะต้องฉีดวัคซีนซึ่งเราเพิ่งจะฉีดไปเข็มเดียวตอนก่อนจะมาฉะนั้นเราต้องเสี่ยงในการที่ว่าจะมาหาฉีดที่นี่ให้ได้ ซึ่งก็ได้ฉีดสมหวังแต่ว่าก็มีเสียงนกเสียงกาหมายถึงว่าเพื่อนๆให้กำลังใจเยอะแต่มีเสียงนกเสียงกาซึ่งก็ไม่สนใจเพราะว่าเขาไม่ได้มาลำบากกับเรา <laughs> นะครับแล้วก็เรื่องที่ต้องเคลียร์ต่างๆมากมายแล้วก็คือมันวุ่นมากไม่มีเวลาทำอะไรทั้งสิ้นไม่ได้คิดวางแผนเหมือนสมัยก่อนเลยแล้วก็อยู่ดีๆก็คิดจะมาอยู่เป็นปีเนี่ย ความพร้อมเอาจากไหน ไม่มี <laughs> มันต้องเตรียมตัวเตรียมใจกันยังไงไม่ได้ทำอะไรเลยฉะนั้นนี่คือการตัดสินใจว่าไม่ว่าหนทางข้างหน้าเป็นอย่างไรเราก็พร้อมจะฝ่าฟันแต่แน่นอนเรามี ทั้งเรื่องของความฝันเรื่องของการบริหารเงินฉะนั้นเรามี เหมือนมีเสบียงตุนพอสมควรก่อนที่เราจะมาไม่ใช่ว่าเป็นวัยรุ่นแบบว่ามาตายเอาดาบหน้าอันนั้นไม่ใช่ อะไรมันแก่แล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือต้องบอกจริงๆว่าถึงจะบอกว่าแก่นะก็คือเป็นแค่ คำเรียกตัวเองเฉยๆแต่ความจริงคือไม่ได้รู้สึกตัวเองแก่หรอก ก็คือต้องตัดสินใจว่าฉันจะทำถึงแม้ว่าตอนนั้นก็คือไม่พร้อมด้วยประการทั้งปวงบางคนอาจจะติดภาระอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยก็คือตัดสินใจแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าจะต้องทำทันทีเดี๋ยวนี้นี่ใช่ไหม ไม่มีใครมาบีบคอให้เราตัดสินใจฉะนั้นก็ตัดสินใจว่าจะทำ แล้วก็เดินหน้าเลยอย่างพวกเราก็เริ่มจากน้อยๆก่อนที่เราทำ GoNoGuide ตั้งแต่ซีซั่น1มาเนี่ย คือเป็นการค่อยๆค่อยๆคลานของพวกเราเริ่มต้นจากการมาทริปนานๆ30วันแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วที่จะลองแบบนี้ นะครับก็พูดในตอนที่ผ่านมาแล้ว70วันเนี่ยก็อาจจะยังไม่ได้มีเครดิตในการพูดมากนักเพราะยังไม่ถึงปีเลยไปไปมาอาจจะใจเสาะกลับก่อนก็ได้ใครจะไปรู้ใช่ไหมแต่ก็ถือว่าเป็นบันทึกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็ยาวพอสมควรเลยตอนนี้ขอบคุณเพื่อนๆที่รับฟังนะครับแล้วก็ติดตามรีวิวการท่องเที่ยวของพวกเราย้อนหลังได้ใน GoNoGuide Go และ GoNoGuide Season 1-5 ใน playlist ของ YouTube นะครับ